สวัสดีค่ะวันนี้พามาเยี่ยมลูกค้าที่ได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
จ้ะ
GRV ค่ะ อยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วสวัสดีอีกครั้งค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวค่ะ
ผมก็ ธนกรสนคังฮะ
ค่ะ
ก็ได้ทาน ผลิตภัณฑ์อันนี้ก็ผมว่าดีครับ
ค่ะ ไม่ทราบชื่อเล่นชื่ออะไรคะคุณลุง
ไม่มีครับ
เรียกคุณลุงดีกว่านะคะปีนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับได้ครับ ตอนนี้ก็74ครับ
74 แล้ว
ครับ
ต้องถามแบบนี้ค่ะว่าก่อนที่จะเริ่มทาน GRV เนี่ย มีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ก่อนนี้ผมก็มันโรคมันจังว่ามันก็มัน ไป รักษาโรงพยาบาลเขาเป็นโรคปอดแต่มันหายแล้วหรือมาเป็นไอ้
ค่ะ ปอด ค่ะ
ถุงลมโป่งพองฮะ
ค่ะ
โป่งพองตอนนี้หน่อยก็เหนื่อย
เหนื่อยนะคะ
เดินก็เหนื่อยตรงไหนก็เหนื่อยครับเหนื่อย เรียกว่ามันเหนื่อยมากเลยครับ
เป็นมากี่ปีแล้วคะ
แต่เป็นมาหลายปีก็ประมาณ
หลายปี
20 กว่าปีครับ
20 กว่าปี
20 กว่าปีเป็นมา
ก็รักษามาตลอด
รักษามาตลอดครับ
นะคะ แล้วตอนนี้คุณลุงได้ทาน GRV มากี่วันแล้วคะ
ผมมานาวีมาตอนนี้ก็กล่องที่2ครับ
กล่องที่2
ครับก็ทาน2 เม็ดมา15 วัน
เช้า2ก่อนนอน2ไหมคะ
ไม่ครับเป็นตอนก่อนนอน
มื้อเดียว
มื้อเดียวแค่วันละครั้งเอง
มื้อเดียวครับครับ วันละครั้งครับ
2 เม็ด
2 เม็ด
หลังจากทานปุ๊บเนี่ย
ทานไป
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ
มันรู้สึกว่ามันมีแรงครับ
มีแรง
แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อย
ค่ะ
และไอ้ที่ไออยู่ก็ค่อยชั่วค่อยชั่วไอ แล้วก็มันอะไร
การนอนหลับเป็นยังไงบ้างคะ
นอนหลับก็ปกติฮะ
ปกติ
ครับปกติ
แต่ที่ดีใจก็คือไม่ค่อยเหนื่อยละ
เดือนที่ไม่ค่อยเหนื่อยครับ
ไม่ค่อยไอละ
ครับไม่ค่อยไอแล้วเดินไปไหนมาไหนได้คล่อง
นะคะ เมื่อก่อนเป็นยังไงคะ เดินไม่ค่อยสะดวกเหรอคะ
ก็เดิน มันเดินเดินมันเหนื่อย
เหนื่อยง่าย
เดินเรียกว่าไปแค่2-3 วันนี่ก็
เหนื่อยละ
เหนื่อยแล้วครับ
ก็มาจากสาเหตุของโรคที่เราเป็น
มัน ครับผมพองนี่ครับ
ค่ะ นะคะ
ครับ
แล้วคุณป้าล่ะคะ คุณป้าก่อนทานเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
แบบ เจ็บฝ่าเท้านะฮะแล้วเบาหวานความดันไขมัน
ค่ะ
เริ่มแรกเจ็บฝ่าเท้ามากเลยค่ะ
ค่ะ
เดินในบ้านนะฮะต้องใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าเดินไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ถอดไม่ได้แล้วมันเสียวเหมือนกับ มีดบาดนะคะ
ค่ะ
เวลาเดินต้องใช้ปลายเท้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วยกเนี่ยเหมือนกับมีดค่ะกรีดเลย
เจ็บนะคะ
เจ็บเสียวเลยค่ะ
เสียวเลย
แล้ว
ค่ะ
ไปซื้อความที่อยากหายนะคะ
ค่ะ
ไปซื้ออย่างอื่นมาทานเขาประกาศแล้วก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
จ้ะแล้วก็ไป ปทุมนะคะ
ค่ะ
ก็ไปซื้ออีกเป็นลูกกรค่ะ
ค่ะ
ซื้อมา 4-5 ครั้ง
ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นนะก็ได้ยินเสียงวิทยุค่ะ
ค่ะ แล้วใคร อ๋อได้ฟังจากรายการวิทยุ
จ้ะได้ยินวิทยุได้ฟังทุกวันเลยค่ะ
ที่ ท่านอาจารย์ราชศักดิ์จัด
ใช่ค่ะก็เลยปรึกษากันบอกลองดูไหม
นะคะ ค่ะ
เผื่อจะดีมั่ง
ค่ะ
เขาบอกเอาก็เอาแต่ก็แพงนะเราไม่มีจะตังค์คุยกันนะคะบอกตังค์ก็บอก
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ค่าเลี้ยงหลานมาเขาส่งให้จะลองสักชุดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
สองกล่องเขาจะไอ้กล่องเดียวเขาจะเอาไหมนะปรึกษากันว่ากล่องเดียวเขาจะขายไหม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า มันไกลเขาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ก็ว่าอย่างนี้
ค่ะ อืม
ก็เลยบอก เดี๋ยวลองคุยก่อน
ค่ะแล้ว
ปรึกษากันอยู่ 2-3 วันค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่คุณป้าได้ทานเนี่ยกี่วันถึงเริ่มรู้สึกว่าเราดีขึ้นจากอาการปวดเท้าคะ
เริ่ม กล่องแรกเลยนะคะ
ตั้งแต่กล่องแรกเลย
ค่ะกล่องแรกค่ะยอมรับ
คุณป้าทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้า ตอนนอนค่ะ2 เม็ดเท่านั้นเอง
ก็คือทานเท่าคุณลุง
จ้ะ
วันละ1ครั้งเอง 2 เม็ด
ค่ะ 1 ครั้งจ้ะ
นะคะ
แล้วก็มาทานเม็ดเดียวเรื่อยมันเนี่ยค่ะ
โอ้
ก็ดีขึ้นค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จตอนนี้ทานไปแล้วกี่กล่องคะ
ทั้งหมดกล่องที่4ที่5
ของที่สาม
ที่ 3
คุณป้ากล่องที่ 3คุณลุงกล่องที่
ของที่ ครับ
ค่ะ
2นะคะก็แปลว่าซื้อรวมกันเนี่ย5กล่องแล้ว
ค่ะ
นะคะ 5 กล่องแล้วนะคะมั่นใจนะคะว่าที่อาก
ครับห้ากล่องห้ากล่องแล้วฮะ ตอนนี้
มั่นใจเลยค่ะมั่นใจ
าร
รวมแล้วก็เป็น7กล่อง
7กล่องแล้ว
ครับ
ค่ะ
คุณลุงคุณป้ามั่นใจไหมคะว่าที่อาการปวดฝ่าเท้าก็ดีการหายใจที่ดีขึ้นเหนื่อยน้อยลงเนี่ยมาจาก
ดีค่ะ
อั
GRV
นนี้มั่นใจครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
นะคะช่วงสุดท้ายค่ะส่วนใหญ่จะให้คุณลุงคุณป้านะคะฝากถึงผู้ชมผู้ฟังทางบ้านที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้หลายๆท่านอาจจะมีปัญหาสุขภาพเหมือนที่คุณลุงเป็นแต่คุณลุงเชิญก่อนเลยค่ะ
ครับ อันนี้ก็ผมก็อยากจะแนะนำนะ
ยังจะซื้อไปให้
ที่ผมกินมาที่ผมเป็นมาเนี่ยมันก็ จะพูดกันมันก็ตายแล้วเกิดใหม่นะ
อืม
หายใจเนี่ยผมเรียกว่า
เรียกว่าไปหาหมอเดือนละ2 ครั้ง
ค่ะ
หมอนัดเดือน3 เดือนครั้งนั้นก็
ค่ะ
ครับ
เดือนของ
เลยก็ มันทำไงได้แค่เดินแค่2-3 วันนี่ก็จะขาดใจแล้ว
ค่ะ
ก็นี่มันก็มาได้มาก็ชั่วก็กินยากว่ากันก็มาเจอยาตัวเนี้ย
ค่ะ
มาเจออาหารเสริมเนี่ย
ค่ะ
ก็ปรึกษากับพวกบ้านว่า ลองกินไหมให้เขากินก่อน
อืม
ก็บอกเอ้าเราก็ปรึกษาเรียกก็คุยคา ก็จะตัก
อาจารย์
ค่ะ
ว่า จากกล่องเดียวได้ไหมเขาบอกกล่องละเขาได้กล่องนึงก็มากล่องก็ไม่
ได้ค่ะ
นี่ผมเกรงใจเขาว่า
กล่องเดียวมันน้อย
เอางี้ได้ไหม เล็กบ้านอยู่หมู่บ้านนี้
ค่ะ
มันน้อยนักผมเอาเองก็ได้เขาบอกไม่ต้องนะเขามาให้ถึงบ้านเลย
อืมจันน่ารักมาก
เขามาถึงบ้านเลย
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เลยเอา ก็ลอง2 กล่อง
ค่ะ
ให้เขากินก่อน
ดีขึ้นเลย
ครับมันดีขึ้น
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าตัวนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้ช่วงตัวฝากถึงผู้นำทางบ้านหน่อย
ค่ะ
ค่ะว่า คนที่กำลังฟังอยู่ถ้าเกิดมีปัญหาสุขภาพเหมือนที่คุณป้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะคะฝากสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะขอเชิญทุกคนนะคะที่เป็นโรค แล้วแต่ต่างๆนานานี่ฮะที่ปวดที่เมื่อยเนี่ยเชิญมาทานอาวิ
ค่ะ
Garvee กันค่ะเพราะตัวเองรับประทานแล้วดีขึ้นค่ะ
ค่ะ อ่า
จากเจ็บเท้าเดินฝ่าเท้าเดินไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็เดินได้ค่ะหายเจ็บและยังแนะนำลูกไปอีกค่ะ
ค่ะ นะคะ ได้เลย
แล้วลูกได้ซื้อไปแล้วค่ะกล่องหนึ่ง
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้เรา3คนต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยรักและ